ไหนๆก็เปิดตัวแล้ว สารวัตรเพลิง ข้าขอสารภาพอะไรสักอย่าง ข้าเองนี่แหละ เป็นคนที่ฆ่าพ่อไอ้กัน
ไอ้แสน ไอ้สารเลว
ยังไม่หมดเท่านั้น ข้าเองแหละ เป็นคนที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ ทำให้ไอ้กันเพื่อนรักของข้า ต้องไปนอนกินข้าวแดงในตาราง และหลังจากนั้น ข้าก็ยึดทุกสิ่งทุกอย่างของไอ้กันมาเป็นของข้า สารวัตรเพลิง ถึงเวลาแล้วที่เองต้องทำตามคำสั่งของข้า วิทยุไปบอกให้หมวดรองเพชร ให้มันนำเสบียงขึ้นมาให้ข้า
แล้วทำไมฉันต้องทำตามแกด้วยวะ
เพราะถ้าเองไม่ทำ เองต้องทนดูนางตะเภา กลายเป็นเมียของสมุนข้าทุกคน ตรงนี้ และเดี๋ยวนี้ แสนราชสีห์พูด เคลื่อนหัวรถจักรเดี๋ยวนี้
แต่ยังไม่ได้เวลา
ข้าบอกให้เคลื่อนหัวรถจักร ส่งรถไฟจากเมืองพล พุ่งเข้าชนเมืองหลวงเดี๋ยวนี้
ครับใจมาก
เดี๋ยวก่อน ไอ้แสนยังมีไม้ตายสุดท้าย มันจะใช้รถไฟขนระเบิดไนโตรกลีเซอไรด์
หมวด ติดต่อหน่วยปราบปรามพิเศษนะ บอกให้เตรียมอาวุธเต็มกำลัง ถ้าจำเป็น เราต้องระเบิดชุมทางรถไฟเมืองพล จะปล่อยให้ระเบิดของไอ้แสนเข้าไปในกรุงเทพไม่ได้
ตอนนี้คือทีของฉันแล้วกัน
เพลงคมแฝกคุทรา สุดยอดไม้ตายคมแฝก ไอ้แสน แกทำให้ฉันต้องฝึกเพลงคมแฝกเนี่ย เพราะแกมันอำมหิต ฉันเลยต้องอำมหิตกว่า และความเลวระยำของแก จะย้อนกลับมา ฆ่าแกเอง ราคาคนไฟ ถ้าเมื่อกี้เขาเรียกว่าสุบันบันนาย จำไว้ ความตายมันง่ายเกินไปสำหรับคนอย่างแก แกจะต้องได้รับโทษที่แกก่อไว้ ถูกทรมานอยู่ในคุกนั่น มันถึงจะสะสม
ไอ้กัน จุดอ่อนของเอง อยู่ในความเมตตาในจิตใจความดีของเอง จะทำให้เองพ่ายแพ้ ลาก่อน
จบสิ้นกันที เพื่อนรัก ความแค้น ความชิงชัง คมแฝกมันก็เป็นแค่ไม้ อาวุธที่แท้จริงอยู่ที่ใจ
สวัสดีครับหมวดลอง ไอ้กัน วันนี้เป็นวันตายของแก ตัวคนเดียวอย่างแก จะสู้ลูกน้องของฉันได้ยังไง ยอมแพ้ซะเถอะ ยังไงซะความดีที่แกทำเอาไว้ มันก็ต้องสูญเปล่า ช่วยแกไม่ได้หรอก
แกเข้าใจผิดแล้วหลายแสน ฉันไม่ได้ต่อสู้คนเดียว ลองดูดีๆสิ มองไม่เห็นจริงๆเหรอ ข้างกายฉันมีคนดีอยู่เต็มไปหมดเลย ยังมีคนดีอีกมากมายไอ้แสน ที่พร้อมจะต่อสู้ และเป็นแรงใจให้ฉัน ให้ต่อสู้กับความชั่วอย่างแกอย่างไม่มีวันเหน็ดเหนื่อย ดอกไม้ ผู้หญิงที่ต้องตกเป็นเมียของแกด้วยความไม่เต็มใจ แต่ด้วยสำนึกของความเป็นผู้หญิง เธอพยายามทำดีกับแกทุกอย่าง แกก็ไม่เคยสำนึก กลับใช้ความแค้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทำร้ายผู้หญิงคนนี้ จนเธอต้องตายด้วยน้ำมือของแก น้ำใจ ผู้หญิงที่แกสร้างรอยบาปให้กับเธอ ทั้งร่างกายและจิตใจ จนเธอแทบเป็นบ้า เท่านั้นยังไม่พอ ในบั้นปลายของชีวิต แทนที่เธอจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แกกลับส่งคนไปทำร้ายเธอจนเธอต้องตาย กระรอก เด็กผู้หญิงไอ้แสน เด็กผู้หญิงที่ไม่เคยคิดทำร้ายใคร ทั้งชีวิตมีแต่ความรัก และความหวังดีให้กับคนรอบข้าง แต่เธอกลับถูกแกทำร้าย จนต้องตาย เพราะเพียงแค่เธอเป็นน้องสาวของฉัน ผู้กล้า หัวหน้านักรบนาคิน ยอมสละได้แม้ความสุขส่วนตัว เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม เขายินดี ที่จะสละชีวิต เพื่อปกป้องแผ่นดินไทย เพื่อปกป้องความถูกต้อง องอาจ หนึ่งในผู้กล้าเมืองพล ที่ต้องตายเพราะคมแฝกของแก ความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ในตัวขององอาจ ยังอยู่ในใจของฉันเสมอ ความดีขององอาจ จะอยู่ในความทรงจำของทุกๆคนตลอดไป อัญชัน ผู้หญิงที่ฉันรัก ทั้งชีวิตอัญชันทำแต่ความดีและเชื่อในความเป็นมนุษย์อัญชันเชื่อว่า คนคนหนึ่งจะกลับตัวเป็นคนดีได้ ถ้าเราให้โอกาสเขา แต่น่าเสียดาย น่าเสียดาย อัญชันให้โอกาสสัตว์ร้ายที่อยู่ในร่างมนุษย์อย่างแก เห็นไหมแสน ข้างกายฉันมีคนดีอยู่เต็มไปหมดเลย ทุกๆครั้งที่ฉันต่อสู้กับความชั่วของแสนราชสีห์ ความดีของพวกเขาเหล่านี้แหละ ที่จะเป็นพลังให้การเกรียงไกรมีแรงต่อสู้ ไม่ว่าจะตาบอด ไม่ว่าจะต้องพ่ายแพ้อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะฮึกเหิม และมีเรี่ยวแรงต่อสู้ และจะไม่มีวันพ่ายแพ้ จนกว่าฉันจะได้ฝังร่างแกให้จมดิน จำเอาไว้แสน กันเกรียงไกร ไม่มีวันพ่ายแพ้ต่อความชั่วของแสนราชสีห์ เพราะฉันไม่ได้ต่อสู้คนเดียว จำเอาไว้ และนี่คือบทพิสูจน์ ว่าความดี ไม่มีวันดับสูญ
ยอมตายให้ดินกลบหน้า ดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรี
กดกลับมาทุกเม็ด เอราวัณยาตรา เอราวัณยาตรา และนี่สำหรับแก สุบรรณสนั่นภพ
ไอ้ข้าเวรใจ
พิฆาตเวรใจ
ไอ้การ แกพัฒนาฝีมือขึ้น คาดไม่ถึงจริงๆ แต่แสนราชสีห์ มีดีกว่าที่แกคิด หงซัดสะบัดปีก จ้าอ้า อ้า ไอ้การ อ้า อ้า
คุณทาตลาดรถ ปุ๊บ ปุ๊บ ไป สุบานชนะ ตาแสน ไอ้แสน ไอ้แสน ความตายมันยังน้อยไป สำหรับคนเลวอย่างแก แกจะต้องเข้าไปทุกข์ทรมานอยู่ในคุก ตาบอด มือขาด ไปตลอดชีวิต มันถึงจะสาสม กับความเลวความชั่วที่แกทำไว้กับคนบริสุทธิ์ แสนราชสีห์ไม่เคยคิดอะไรชั้นเดียวใช่ไหม ฉันเรียนรู้จากแกไง การเกรงไกรก็ไม่เคยคิดอะไรชั้นเดียว ฉันแจ้งให้ส่วนกลาง ส่งกำลังมาเพิ่ม แต่น่าเสียดาย ที่เข้ามาช้าไปนิดนึง เตรียมตัวไปรับโทษในคุกได้เลย ลาก่อน แสนราชสีห์
ตาต่อตา วันต่อวัน ปีต่อปี ตีตีตีเข้าไป ระวัง
แกทำร้ายชีวิตฉัน
เงียบๆหน่อย เสียงดังโวยวายนะ เดี๋ยวนักโทษอื่นรุมระกำไม่รู้หรอก
ไม่แกไม่ฆ่าฉันตายไปซะเลย